เชฟตักผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ขนมหวาน เชฟแถวหน้าระดับทีมชาติ มากด้วยประสบการณ์การแข่งขันบนเวทีชั้นนำจากทั่วทุกมุมโลก และเชฟตักพร้อมโชว์ความสามารถ เสิร์ฟความหวานจากทาร์ตเลมอนเมอแรงให้กับทุกคนแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมเชฟตั๊กครับรวีกานต์ ทักขิญเสถียรครับ จาก Thailand Culinary Academy นะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเมนูทาร์ตเลมอนเมอแรงนะครับ เมนูนี้นะครับเป็นที่รู้จักกับหลายๆคนนะครับ แล้วก็เป็นเมนูยอดนิยมในแต่ละโรงแรมนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่ต้นทุนค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็ขายได้กำไรดีด้วยครับ มาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือไข่ไก่นะครับ ซึ่งเมนูนี้นะครับทุกส่วนหรือทุกองค์ประกอบเลยนะครับ ที่ใช้ไข่เป็นองค์ประกอบหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญในการเลือกไข่นะครับ ไข่ที่ผมใช้วันนี้เป็นไข่ของเบทาโกรนะครับ ซึ่งการเลือกไข่นั้นผิวเปลือกนะครับ จะต้องใสสะอาด แล้วก็เวลาตอกออกมาแล้วนะครับ ไข่ขาวจะต้องเป็นวุ้น ไข่แดงจะต้องเป็นสีเหลืองอมส้มนะครับ และมีลักษณะกลมนูนนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของไข่สดและไข่ที่ดีนะครับ เรามาดูขั้นตอนการผสมแป้งทาร์ตก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเราจะตีเนยนะครับ กับน้ำตาลไอซิ่งนะครับ ให้ขึ้นฟูก่อนนะครับ เล็กน้อยนะครับ โอเค ใส่เนยลงไปในโถตีนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งนะครับ ลงไป หลังจากนั้นนะครับ เราก็เริ่มตีนะครับ ด้วย speed ต่ำก่อนนะครับ ที่ต้องเริ่มจาก speed ต่ำนะครับ ก็เพราะว่าเราต้องการให้ส่วนผสมของเนยกับน้ำตาลไอซิ่งนะครับ เข้ากันดีก่อนนะครับ จากนั้นเราค่อยเริ่มเพิ่ม speed ขึ้นนะครับ พอเริ่มเข้ากันแล้วนะครับ เราก็ตีนะครับ ให้ขึ้นฟูเล็กน้อยนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ระหว่างที่ตีนะครับ เราก็มาผสมนะครับ แป้งสาลีนะครับ almond powder นะครับ ก็ผงฟูนะครับ เข้าด้วยกัน คนให้เข้ากันนะครับ ในการผสมนะครับ จะต้องใช้วัตถุดิบที่อยู่อุณหภูมิห้องนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราถึงจะนำส่วนผสมที่ตีเข้ากันแล้วนะครับ ไปพักในตู้เย็นนะครับ โอเคนะครับ พอเนยเริ่มขึ้นฟูแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ไข่ไก่นะครับ ทีละฟองนะครับ ที่ต้องใส่ทีละฟองนะครับ ก็เพราะว่าส่วนผสมเนยถ้าเกิดเราใส่ไข่ลงไปทีเดียวนะครับ จะต้องใช้เวลานานในการตีเพื่อให้เขาเข้ากันนะครับ หลังจากที่ส่วนผสมนะครับ เนียนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ เราก็ใส่แป้งนะครับ ที่ผสมกับอัลมอนด์และผงฟูไว้นะครับ ในการใส่ส่วนผสมเพิ่มในโถนะครับ เราต้องใส่ตีด้วย speed ต่ำนะครับ เพื่อส่วนผสมจะได้ไม่ฟุ้งกระจายนะครับ จากนั้นนะครับเราก็รอจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะครับ ก็ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็นำออกมานะครับ แช่ตู้เย็นนะครับ โดยก่อนที่จะแช่นั้นนะครับ เราต้องทำเป็นโดก้อนเล็กๆก่อนนะครับ เพื่อที่เขาจะได้เย็นง่ายแล้วก็ ไม่ต้องพักนานด้วยนะครับ การนำไปแช่ตู้เย็นนะครับ นอกจากจะทำให้ส่วนผสมของเนยนั้นเย็นตัวสะดวกต่อการรีดแล้วนะครับ ยังทำให้ส่วนผสมของแป้งนะครับ หรือของแห้งที่เราใส่ลงไปนะครับ เขาดูดซึมน้ำหรือของเหลวที่เราใส่ลงไปให้เขาเข้ากันดีขึ้นนะครับ ครับ หลังจากที่เรานำแป้งไปแช่เย็นนะครับ พักแป้งให้เนยเขาเย็นตัวแล้วนะครับ เราก็จะนำมารีดนะครับ แล้วก็กุใส่พิมพ์ทาร์ตนะครับพอเนยเย็นตัวนะครับก็จะแข็งตัวเวลาเรารีดนะครับ แป้งจะแตกนะครับ เพราะฉะนั้นเราบิเป็นก้อนเล็กๆก่อนนะครับ เพื่อที่คลายความเย็นเขาลงนิดนึงนะครับ จะได้รีดได้ง่าย ๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ขยำรวมกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แบ่งแป้งมานะครับ เท่าที่เราพอใช้นะครับ จากนั้นก็นำแป้งนวลนะครับ แป้งนวลนะครับก็คือแป้งที่ใช้ในการทำขนมชนิดนั้นนะครับ เราจะนำมาโรยพื้นนะครับ ก่อนที่เราจะคลึงนะครับ เพื่อให้ ส่วนผสมแป้งนะครับ ไม่ เกาะกับพื้นนะครับ แล้วก็หมุนแผ่นแป้งนะครับ ทีละ สี่สิบห้า องศาไปเรื่อยๆนะครับ แป้งทาร์ตนะครับ ผมจะรีดให้หนาประมาณครึ่งเซนนะครับ จากนั้นก็นำไป กุพิมพ์นะครับ จากนั้นนะครับเรายังอบทันทีไม่ได้นะครับ เราจะต้องนำ แป้งที่เรากุพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปแช่เย็นนะครับ เพื่อให้แป้งเซ็ตตัวนะครับ เวลาอบแล้วทาร์ตจะได้ไม่หดนะครับ ครับเรามาดูส่วนผสมต่อมานะครับครีมเลมอนนะครับ ก็จะมีส่วนผสมของไข่แดงนะครับ ไข่ไก่ทั้งฟองนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ เราต้องรีบผสมนะครับ ให้ส่วนผสมของไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันนะครับ อย่าให้ส่วนผสมใดส่วนผสมหนึ่งทับกันไว้นานๆนะครับ เพราะว่าความหวานของน้ำตาลนะครับ จะทำให้ไข่แดงนั้นเป็นเกล็ดนะครับ แล้วก็ครีมที่เราได้นะครับ จะไม่เนียน จากนั้นเราก็นำส่วนผสมนะครับ ไปตั้งบนน้ำร้อนนะครับ เราจะไม่ตีกับไฟโดยตรงนะครับ เนื่องจากว่าไข่นะครับเขาค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับ ถ้าเกิดเรานำไปตั้งไฟโดยตรงนะครับ ไข่จะสุกเร็วนะครับ จากนั้นก็ใส่เนยนะครับลงไป ตีให้ส่วนผสมนั้นเข้ากันนะครับ จนเนยละลายหมดแล้วนะครับ พอเนยละลายหมดแล้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำมะนาวนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ตีนะครับ ให้เข้ากันแล้วก็ข้นเป็นครีมนะครับ อ่า โอเค สุดท้ายนะครับ พอส่วนผสม สุกแล้วนะครับ เขาจะมีเขาจะข้นตัวนะครับ แล้วก็เราก็จะใส่เจลาตินนะครับลงไป แล้วก็ยกลงมาคนให้เจลาตินละลายนะครับ ขูดผิวมะนาวใส่นะครับ เวลาขูดนะครับ เราเอาเฉพาะผิวที่เป็นสีเหลืองๆเท่านั้นนะครับ สีขาวเราจะไม่เอานะครับ เนื่องจากว่าผิวที่เป็นสีขาวเขาจะมีรสขมนะครับแล้วก็ผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ใส่ผิวมะนาวนะครับ แล้วคนให้เข้ากันแล้วนะครับ เราจะนำส่วนผสมนี้ไปพักในตู้เย็นนะครับ ให้เขาเย็นตัวก่อนที่จะนำมาบีบใส่ในแป้งทาร์ตที่เราอบสุกแล้วนะครับ โอเคนะครับ ส่วนผสมต่อมานะครับ เราจะมาตีตัวเมอแรงนะครับ ซึ่งจะเป็นเมอแรงคือส่วนผสมของไข่ขาวกับน้ำตาลนะครับ เราจะนำไข่ขาวนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ผสมกันนะครับ ให้เข้ากันก่อนนะครับ หลังจากที่ผสมน้ำตาลกับไข่เข้ากันแล้วนะครับ เราก็นำไปตั้งบนอ่างน้ำอุ่นนะครับ ตีนะครับ จนน้ำตาลละลายนะครับ พอน้ำตาลละลายแล้วนะครับ เราก็นำมาใส่เครื่องตีนะครับ ตอนที่เริ่มตีนั้นผมจะเริ่มด้วย speed ปานกลางก่อนนะครับ จากนั้นนะครับพอส่วนผสมนะครับเขาเริ่มฟูขึ้นนะครับ ผมจะค่อยๆใส่น้ำตาลไอซิ่งนะครับ ทีละนิดนะครับ พอใส่น้ำตาลไอซิ่งหมดนะครับ ก็ เร่ง speed นะครับ สูงสุดเลยนะครับ ตีนะครับจนส่วนผสมของเมอแรงนั้นตั้งยอดแข็งนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เราก็นำมาตำแป้งทาร์ตนะครับ ที่เราอบสุกแล้วนะครับนำมาประกอบนะครับ นี่คือครีมเลมอนนะครับ ที่เราพักจนเขาเย็นแล้วนะครับ ใส่ถุงบีบนะครับ เพื่อที่จะนำไป fill นะครับ ใส่ลงไปในแป้งทาร์ตนะครับ กลับมาดูเมอแรงนะครับ วิธีการเช็คนะครับ เราใช้พายนะครับ จุ่มลงไปนะครับ ในส่วนผสมนะครับ ถ้าเกิดตั้งยอดแข็งแล้วนะครับ แสดงว่าเมอแรงเราใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้โบทอชนะครับ เผาหน้าขนมนะครับ เพื่อให้ขึ้นสีนะครับ ครับหลังจากที่เรา burn หน้าตัวเมอแรงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะมาแต่งหน้านะครับด้วย เลมอนนะครับ เราสามารถเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอขนมชนิดนี้ได้นะครับ โดยการเปลี่ยนพิมพ์นะครับ หรืออาจจะนำขนมชนิดนี้ไปเสิร์ฟนะครับ คู่กับขนมชนิดอื่นนะครับ ในแบบของ Plated Dessert นะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับ ให้กับขนมตัวนี้นะครับ